ปุกกี้ตื่นได้แล้ว โอ้ย วันนี้ต้องทำอะไรเนี่ย วันนี้ปุกกี้ว่าอยากจะให้เบอร์ของ พี่พาเพียมันเปลี่ยนสีค่ะ ครับกด ครับ โอเคเลยครับ โอ้วันนี้ใจดีนะใจดีเมื่อวานใจร้ายแต่วันนี้ใจดี ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าเมื่อวานเลี้ยงไอครีม อร่อยมากเลยนะ ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ ว่าเป็นชุดนี้ไหมไม่เอานะ ไม่เอาอะ เอาชุดนี้ ก็สบายเหมือนกันนะ ก็บอกว่าไง วันนี้มันอากาศหนาวหนาวเช้าฝนไม่ตก มีแต่ฟ้าร้อง พี่ยู จะนอนพี่ยูต้องอยู่ในบ้านกับ ดุกดิกแน่นอน ปุกกี้ เรารู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน โห ตื่นได้แล้ว ดุกดิก ตื่นได้แล้วทุกคนขอขโมยตังค์ ไปเลยเอาไปเลย ไฮ นี่พี่ยูไปอาบน้ำเขาอาบน้ำกันหมดแล้วนะ โบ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  ลูกลูก นี่ เมื่อกี้นายแปล ที่ฟัง ของ ดุกดิกให้ฉันฟังหน่อย เมื่อกี้ดุกดิกบอกว่าจะให้พี่ยูไปอาบน้ำเร็วๆโอเคมากโอ๊ยฉันปวดมือเอามือออกไม่มือ ไม่ปวดหรอก พี่ยูรีบไปอาบน้ำรู้แล้วรู้แล้ว วันนี้น่าจะนอนสบายๆซะงั้น แต่กลับโดนคนมาปลุกโอ้ พี่ยูแล้วแล้ว อ๋อรู้แล้วจะเลือกใคร ระหว่างยูกับพอเพียง ต้องเลือกพี่พอเพียงอยู่แล้ว อ้าวทำไมไม่เลือกคนน่ะ ไม่อยากเอาอ่ะ เจ็บ อ้าว ไปพี่ยูไม่เอาเก็บมากับพี่โตบี เห็นไหมพี่ยู อร่อยอ่ะไปตามมาเร็วไป โอ้ใจร้ายอ่ะไม่เอาไป โอ้ แบบลูกเดียวกันไป เห็นไหมน้องๆเลยโอ้โหเดี๋ยววันนี้ซื้อ ปลากระป๋องให้กินโอเค เหรอ เดี๋ยวฉันก็จะไปเอาโบให้นายดูนะ จริงหรอเดี๋ยวเราขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้องเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ไม่ยากเลยเรานะคะจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะทุกคนเราจะเปลี่ยนเป็นชุดนี้เราก็ไปเปลี่ยนสีเลย นี่ไงเอาเป็นสีเขียวไหม นี่ไง แล้วทีเราก็ไปเปลี่ยนชุดอะไรก็ได้นะคะแต่มันก็จะเป็น นี่เห็นไหมทุกคนเราสามารถแต่ทรงผมอื่นเอาไม่ได้นะคะเอาแต่ทรงผมนี้ได้ คือจะใส่ชุดไหนมันก็จะติดตัวไปตลอดเลยนะทุกคน นี่เราจะสีแดงเพราะว่าเปลี่ยนสี โอเค นี่เห็นไหมคะทุกคน ปาเปียะเสร็จยังเสร็จแล้วนี่ไงเป็นไงสวยมาก โอ้ยสวยมากๆเลยครับ กูจะมันครับแบบฉะฉานหน่อย